สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าจับตามองมากสำหรับเจ้าคุณพระสินีนาฏสิ่งที่ต้องตามมากก็คือสร้อยคอที่ท่านใส่คล้ายคลึงกับสร้อยที่พระพันปีหลวงทรงใส่ออกงานมากหรือจะเป็นนัยยะสำคัญที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ได้เพราะตลอดเวลาที่เจ้าคุณพระออกงานจะสังเกตได้ว่าแต่ละครั้งอลังการงานสร้างมากและสังเกตได้อีกครั้งว่าเมื่อก่อนท่านออกงานมักไม่มีคนถือร่ม แต่ครั้งล่าสุดในงานวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาฏมีการถือร่มตามตลอดเวลา และอีกทั้งภาพวาดเช่นภาพวาดโคกหนองนาและภาพวาดโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ก็เช่นกัน จะเห็นว่ามีความชัดเจนว่าใครเป็นคนวาดและมีตราประทับตำแหน่งด้วยเมื่อวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน พระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินุทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหาร ณ อาคารบุญยวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร